สวัสดีครับ พบกับมาสเตอร์วรวีอรมัยในรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับสถาบันทางการเมืองที่มีความสำคัญยิ่งต่อการขับเคลื่อนและพัฒนาประเทศ ซึ่งก็คงจะเป็นสถาบันอะไรไปไม่ได้นอกจากสถาบันบริหารนั่นเอง สถาบันบริหารคืออะไร หลายๆคนอาจจะสงสัยกันใช่ไหมครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยสถาบันบริหารมันมีนิยามความหมายว่าอย่างไร แน่นอนครับ สถาบันบริหารเนี่ยมีนิยามความหมายครอบคลุมตั้งแต่ตัวบุคคล คณะบุคคล กลุ่มบุคคล หรือองค์กรซึ่งมีหน้าที่ในการบริหารราชการแผ่นดิน โดยนำเอานโยบายของรัฐเหล่านั้นไปปฏิบัติให้มีประสิทธิภาพ สถาบันบริหารอาจเรียกอีกอย่างหนึ่งได้ว่าคณะรัฐบาลก็ได้ ในหนึ่งคณะรัฐบาลประกอบไปด้วยนายกรัฐมนตรีหนึ่งคน และรัฐมนตรีอื่นอีกไม่เกิน สามสิบห้า คนประกอบเป็นหนึ่งองค์คณะ ดังนั้นในหนึ่งคณะรัฐบาลจะมีได้ไม่เกิน สามสิบหก คน สำหรับประเทศไทยนะครับ ตำแหน่งประมุขของรัฐกับตำแหน่งหัวหน้าของรัฐบาลคือคนละบุคคลกัน โดยประมุขทำหน้าที่เป็นเพียงสัญลักษณ์และศูนย์รวมจิตใจของชาติ ไม่ยุ่งเกี่ยวกับกิจการด้านการบริหาร ในขณะที่หัวหน้าฝ่ายบริหารรับผิดชอบต่อหน้าที่ในการบริหารประเทศทั้งหมด ซึ่งตำแหน่งนั้นก็คือ นายกรัฐมนตรีนั่นเอง แต่สำหรับในหลาย ๆ ประเทศนะครับ ที่มีรูปแบบรัฐแตกต่างจากประเทศไทยอย่างประเทศสหรัฐอเมริกา ตำแหน่งประมุขแห่งรัฐ และตำแหน่งหัวหน้ารัฐบาล คือบุคคลเดียวกัน ซึ่งทำหน้าที่เป็นทั้งประมุขและทำหน้าที่บริหารกิจการภายในและภายนอกประเทศทั้งหมด ซึ่งตำแหน่งนั้นก็คือ ประธานาธิบดี หลังจากที่เราทราบความหมายและรูปแบบของสถาบันบริหารกันไปแล้ว นักเรียนรู้หรือไม่ครับว่าสถาบันบริหารที่เรารู้จักกันเนี่ยมีบทบาทหน้าที่อะไรบ้าง ประการแรก สถาบันบริหารมีหน้าที่ในการบริหารราชการแผ่นดินผ่านกลไกระบบราชการ ซึ่งการบริหารราชการแผ่นดินในประเทศไทยนั้นมีอยู่ สาม ลักษณะ ประกอบไปด้วย ส่วนกลาง ส่วนภูมิภาค และส่วนท้องถิ่น ซึ่งการบริหารราชการแผ่นดินส่วนกลางนั้นเน้นหลักรวมศูนย์อำนาจ ส่วนภูมิภาคเน้นหลักแบ่งอำนาจ และส่วนท้องถิ่นเน้นการกระจายอำนาจ สำหรับการบริหารราชการแผ่นดินส่วนกลาง มีหน่วยทางการเมืองย่อยประกอบไปด้วย กระทรวง ทบวง และกรม จากตัวอย่างที่นักเรียนเห็นนะครับ คือภาพของรถไฟฟ้า ซึ่งหน่วยงานที่ทำหน้าที่ในการกำกับดูแลกิจการเกี่ยวข้องกับรถไฟฟ้า จึงเป็นหน่วยงานใดไปไม่ได้นอกจากกรมการขนส่งทางราง และกระทรวงคมนาคม สำหรับการบริหารราชการแผ่นดินส่วนภูมิภาคนั้นจะแบ่งแยกหน่วยการเมืองย่อยออกเป็น จังหวัด อำเภอ ตำบล และหมู่บ้าน จากตัวอย่างที่เห็นนะครับ คือภาพของท่าเรือแหลมฉบัง ซึ่งอยู่ภายใต้การดูแลของจังหวัดชลบุรี อำเภอศรีราชา ตำบลทุ่งสุขลา สำหรับการบริหารราชการแผ่นดินส่วนท้องถิ่นในประเทศไทยนั้นจะมีอยู่สองรูปแบบ รูปแบบแรกคือรูปแบบทั่วไปประกอบไปด้วยเทศบาล องค์การบริหารส่วนจังหวัด องค์การบริหารส่วนตำบล และแบบที่สอง แบบพิเศษ ประกอบไปด้วยเมืองพัทยา และเขตการปกครองพิเศษกรุงเทพมหานคร ประการที่สอง สถาบันบริหารมีหน้าที่ในการบำบัดทุกข์ บำรุงสุข ให้ความช่วยเหลือ หรือส่งเสริมคุณภาพชีวิตของพลเมืองให้ดียิ่งขึ้น ยกตัวอย่างเกษตรกรประสบปัญหาราคาตกต่ำ รัฐบาลจะเข้ามาช่วยเหลือหรือบรรเทาความเดือดร้อนเป็นต้น ประการที่สาม สถาบันบริหารมีหน้าที่รักษาความสงบและเสริมสร้างความมั่นคงของประเทศ ซึ่งหน่วยงานหลักที่ทำหน้าที่ตรงนี้ก็คือสำนักงานตำรวจแห่งชาติ มีสถานะเทียบเท่าเป็นกรม โดยสายบังคับบัญชาขึ้นตรงต่อนายกรัฐมนตรีซึ่งเป็นหัวหน้าฝ่ายบริหาร ประการที่สี่ ภายใต้กฎหมายรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย สถาบันบริหารย่อมมีหน้าที่พิทักษ์คุ้มครองสิทธิเสรีภาพ ตลอดจนผดุงไว้ซึ่งความยุติธรรมของพลเมือง กล่าวโดยสรุปนะครับ สถาบันบริหารคืออะไร สถาบันบริหารนั้นก็คือฝ่ายบริหารหรือคณะรัฐบาลผู้ใช้อำนาจบริหาร โดยตำแหน่งของผู้นำฝ่ายบริหารนั้นจะเป็นบุคคลใดก็ขึ้นอยู่กับรูปแบบการปกครองตามกฎหมายรัฐธรรมนูญ โดยสถาบันบริหารมีหน้าที่หลักๆก็คือการจัดการบริหารกิจการภายในและภายนอกประเทศให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ตอบสนองความต้องการของพลเมือง สำหรับวันนี้ก็หวังว่านักเรียนนะครับจะมีความเข้าใจเกี่ยวกับสถาบันบริหารมากยิ่งขึ้น แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ